ประวัติศาสตร์น่าเล่าครั้งนี้จะเป็นประวัติของรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกันนะคะ ถือว่าเป็นยุคทองแห่งศิลปะแล้วก็วรรณคดีไทย มีการแต่งกาพย์กลอน พระองค์ส่งเสริมโขนละครงานช่างศิลป์ดนตรี มีการกำหนดธงช้างเป็นธงชาติ ห้ามสูบและซื้อขายฝิ่น มีการเสริมสร้างสัมพันธไมตรีกับจีนเวียดนามรังกาโปรตุเกสอังกฤษ แล้วก็ส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ โดยรัชกาลที่สองพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกและสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี ขึ้นครองราชย์ขณะพระชนมายุได้ สี่สิบสอง พรรษา ในสมัยรัชกาลที่สองมีเรือไทยไปค้าต่างประเทศจำนวนมากโดยไปที่ประเทศจีนบ้าง ปัตตาเวีย มะละกา กันตรัน ตังกานู เซมารัง ปะเลมบัง ก่อมมา สิงคโปร์ มาเก๊า โดยกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เป็นผู้ว่าราช เป็นผู้ว่าการพระคลัง ทำรายได้ปีละ สองถึงห้า ล้านบาท ชาติที่มาค้าขายก็คือจีน ยวน เขมร มะละกา ปีนัง อังกฤษ อเมริกา โปรตุเกส และปัตตาเวีย กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงให้เก็บเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายสินค้าใส่ถุงแดงไว้ เพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉินของบ้านเมืองมากกว่า สามหมื่น ชั่ง ซึ่งต่อมาก็ได้นำไปใช้จริงๆในสมัยของรัชกาลที่ห้าเพื่อเสียค่าใช้ชดใช้ให้กับฝรั่งเศสตอนเหตุการณ์ยิงสู้กันที่ปากแม่น้ำในเหตุการณ์รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง และพระองค์ยังมีพระบรมราชโองการห้ามสูบกินซื้อขายฝิ่น หากผู้ใดฝ่าฝืนจะถูกเฆี่ยนแล้วก็นำไปประจานโดยพาตระเวนประจานทั้งทางบกทางเรือ มีการริบบุตรภรรยาและทรัพย์สินทรัพย์สินสิ่งของเข้าเป็นของหลวง แล้วก็ยังส่งตัวไปคอยเกี่ยวหญ้าให้ช้างกินทั้งวัน ซึ่งเป็นงานที่หนักเพราะว่าช้างกินหญ้าทั้งวันเลย รัชกาลที่สองทรงสนพระทัยการละครและก็วรรณคดีไทย ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นรามเกียรติ์อีเหนา สังทองไกรทอง ทรงนิพนธ์เพลงบุหลันลอยเลื่อนจากพระสุมิตรพระสุบินนิมิต ซึ่งต่อมาก็ได้นำไปใช้เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีในสมัยของรัชกาลที่ห้า แล้วก็สมเด็จกรมพระบรพระบรมานุชิโนรส แล้วก็สุนทรภู่กวีเอกของไทยที่มีชื่อเสียงก็อยู่ในสมัยของพระองค์ด้วย และทรงโปรดให้สร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ที่พระประแดงให้พวกมอญเก่าไปอยู่ สร้างป้อมทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่เมืองนครเขื่อนขันธ์สามป้อม ชื่อป้อมปู่เจ้าสมิงพราย ป้อมปีศาจสิงห์ ป้อมราหูจร มีการบูรณะป้อมเก่าชื่อป้อมวิทยาคม ส่วนทางฝั่งตะวันตกสร้างห้าป้อม ชื่อป้อมแผงไฟฟ้า ป้อมมหาสังหาร ป้อมศัตรูพินาศ ป้อมจักรกรด และป้อมพระจันทร์พระอาทิตย์ พระองค์สั่งให้ทำลูกทุ่นสายโซ่ขึงกั้นแม่น้ำแต่ว่าหลักทุ่นที่ก่อด้วยอิฐมันใช้ไม่ได้ก็เอาซุงมาทำเป็นต้นโกนปักหลักระหว่างต้นโกนทุกช่องก็จะร้อยโซ่เหล็กผูกทุ่นไว้ และทรงยกฐานะบ้านสิงห์ท่าขึ้นเป็นเมืองยศสุนทร ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นยโสธรได้จัดตั้งเป็นจังหวัดในเวลาต่อมา และมีการตั้งเมืองสามโคกปทุมธานีให้มอญที่หนีพม่าจากมอตตมักไปอาศัยอยู่ มีสมิงสอดเบาหรือพญารัตจักรรัตนจักรเป็นหัวหน้าเรียกพวกมอญใหม่ ส่วนพวกมอญเก่าที่มาก่อนเช่นพวกพญาเจ๋งที่อยู่พระประแดงแล้วก็อยู่ปากเกร็ดก็อาศัยอยู่เช่นเดิม ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด พระภิกษุชื่อว่าพระอาจารย์ดีและพระอาจารย์เทพเดินทางไปธุดงค์กับเรือบรรทุกช้างไปขายในอินเดีย ได้นำเมล็ดพระศรีมหาโพธิ์จากเมืองอรุอนุราธปุระมาเพาะแล้วก็ถวายรัชกาลที่สอง พระองค์ก็ทรงให้ไปปลูกไว้ที่วัดสุทัศน์บ้าง วัดมหาธาตุและวัดสระเกศในกรุงเทพ พระศรีมหาโพธิ์ที่อนุราธปุระนี้ พระนางสังฆมิตาเถรีราชธิดาของพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะทรงตอนกิ่งพระศรีมหาโพธิ์มาจากพุทธคยาแล้วก็เอามาปลูกที่ลังกา ต้นโพธิ์ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่มีประวัติยาวนานแล้วก็โตมาถึงปัจจุบัน ในพศ สองพันสามร้อยหกสิบสาม เกิดอหิวาตกโรคหรือโรคป่วงใหญ่หรือโรคหายชื่อหนึ่งระบาดไปทั่วโลก โรคนี้ถ่ายทอดโดยการกินอาหารหรือน้ำที่มีเชื้อโรคปะปนอยู่ โดยมีแมลงวันเป็นพาหนะนำโรค เริ่มระบาดตั้งแต่อินเดีย ผ่านเกาะหมากปีนัง แล้วก็ติดมากับคนทางเรือผ่านสมุทรปราการ มีคนไทยตายราวประมาณ สามหมื่น คนได้ ศพลอยเกลื่อนแม่น้ำลำคลอง ศพสุมกันเหมือนกองฟืนเพราะเผาไม่ทัน มีแร้งมากินซากศพที่วัดสระเกศ ชาวบ้านกินน้ำในแม่น้ำไม่ได้ต้องกินปลาแห้งพริกกับเกลือ แต่คนที่รักษาความสะอาดเหย้าเรือนไม่เปื้อเปื้อนนั้นก็ตายน้อยหน่อย เพราะว่ามันคือมันชอบความสกปรกไง มีการจัดพระราชพิธีอาพาธพินาศอัญเชิญพระแก้วมรกตแห่รอบเมือง ยิงปืนใหญ่รอบพระนคร โรคอหิวาระบาดในประเทศไทยครั้งนั้นน่ะ ยาวไปจนถึงรัชกาลที่สี่เลยนะ แล้วก็ระบาดต่อไปจนถึงอินโดจีนญี่ปุ่นเข้าไปถึงในยุโรป รวมคนตายทั่วโลกช่วงนั้นน่ะประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคน ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบห้า นายจอห์นคอฟเฟิร์ดที่คนไทยเราเรียกว่ากาลฟัดเป็นทูตอังกฤษมาเข้าเฝ้ารัชกาลที่สอง โดยส่งสารมาเป็นภาษาอังกฤษมีคำแปลเป็นภาษามาลายู ฝ่ายสยามเราอ่ะต้องแปลจากภาษามาลายูเป็นภาษาไทยอีกทีนึง โดยข้อความทางอังกฤษอ่ะเขาขอเปลี่ยนวิธีเก็บภาษีของสยาม แล้วก็ขอให้เมืองไซบุรีพ้นจากอำนาจของพญานคร แต่การเจรจาครั้งนั้นไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะทั้งสองฝ่ายไม่เข้าใจภาษากันต้องใช้ล่ามชาวมาลายูแปล คอฟเฟิร์ดเขามองว่าคนไทยเราหรือสยามเราป่าเถื่อน ขุนนางไทยไม่ใส่เสื้อไม่สวมรองเท้านุ่งแต่โจงกระเบนผืนเดียว ส่วนสยามเราก็มองพวกอังกฤษมาเอาเปรียบมาติเตียนบ้านเมืองเรา มาอย่างระดับทำแผนที่แม่น้ำทั้งยังดูถูกทหารไทยว่ามีแต่ปืนขึ้นสนิม แล้วก็บอกว่าเพียงอังกฤษส่งเรือรบมาสองสามลำก็ยึดกรุงเทพได้แล้ว ในพศ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าฟ้ามงกุฎราชโอรสของรัชกาลที่สอง ทรงออกผนวดก่อนที่รัชกาลที่สองจะสวรรคตเพียง สิบห้า วัน ซึ่งพอรัชกาลที่สองทรงประชวรและสวรรคตใช่ไหม พระองค์ก็เอ่อก็ออกผนวดอยู่พอดี มันก็เลย หลังจากนั้นทำให้รัชกาลที่สามไม่ใช่พระองค์ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะว่ารัชกาลที่สามเป็นใคร ใครขึ้นครองราชย์ต่อ ยังไงคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ